ตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่ง เอาแบบสตรีท สตรีท สตรีท ตำบักหุ่งรอบดึก รอบค่ำ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งจ้าทุกคน พุ้นนะ ครก ครกเพิ่นเบาหวิว ทุกคน มาตำบักหุ่งกินนำกัน มื้อนี้ให้น้องสาวเป็นคนตำ เจ้าของเป็นคนเฮ็ดเส้น ทำเส้นมะละกอรอน้องเลย ให้น้องตำให้กิน <laughs> มะเขือเทศ ไอ้มะเขือกรอบ เอา หิวข้าว บ่ทันได้กินข้าวเที่ยง น้องก็ลีลาลีลา อยู่พี้ อยู่พี้
ตำแม่มันบ่มีฮอตอันนั้นอีหยังเลย เอาผู้ใดเฮ็ด
กระเทียม
เขาหักเด้อ อันนี้ไป
นั่นแหละกระเทียม
ไปแล้ว
บ่เอา นี่เอาผงชูรสใส่นำ มันจะได้บ่กระเด็น บ่เป็นบ่เนาะ จักสิเป็นบ่เป็น กินมื้อแหละ บ่ได้กินทุกมื้อ
ปลา หลามปลา หลามปลา
อ๋อ หลามปลา ปลา ไอ้คำบังขลามปลาเหรอ
เออ บ้านขลามปลา
อ๋อ ปลาค่อหรือปลาเข็งอ่ะ
ปลาค่อแล้ว
<laughs> ส่วนอันนี้ เมนูกับข้าว อันเติมต้มผัก อันนี้ต้มผัก แนมบ่เห็นเนาะ
เออ
ใช่ เดี๋ยวถามมาดู สุกแล้วมั้งเนี่ย
สุกแล้วบ่
มั้ง
มั้ง
เออ
อย่ามั่วนะ
บ่ฮู้แล้ว ผู้ใดเป็นคนย่างอ่ะ บึ้ย ดูมันดู เดี๋ยวไปดูว่า อันรสหน้าตามันสิเป็นจังไดเนาะ หลามปลา โว้ย หยังล่ะ หายละหัวหาง สุกปะเนี่ย อุ้ย ทำไมเหมือนมันบ่สุกอะ
อย่ามั่ว คุณอย่ามั่ว คุณอย่ามั่ว
คุณ
อย่ามั่ว สุก อร่อย ซิมมัน
แซ่บวะเนี่ย มันสุกปะเนี่ย
โอ้ ใส่ไก่ ปลากระบอก
ไม่ ไม่ เอาช้อนมาสับดูมันสุกหรือเปล่าเนี่ย
สุก สุก สุก
ทำไมมันเป็นแบบนี้
เขาเอิ้นหยังก็ปลาใส่
หลามปลา
เออ เขาใส่กระบอก
หลามปลา
ปลากระบอก
เขาเอิ้นหลามปลา บ่แม่นปลากระบอก
เขาเรียกอะไรนะ
เขาบอกเขาบอกเป็นมันจะได้น้อย บอกเป็นอะไรนะจ้า
เออ นี่เห็นบ่ หน้าตา โตเดียวพอลอใครแล กับข้าวเด้อจ้า